สวัสดีครับ ผมสุรเชษฐ์จาก Plant3Dtutor ครับ วันนี้นะครับผมจะพาเรามาเล่นในส่วนของพื้นฐานการใช้งานตัว AutoCAD 3D นะครับ ซึ่งหลายเครื่องเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาลองเล่นดูนะครับ ก็เป็นโมเดลง่ายๆนะครับ เราจะได้เรียนรู้การสร้างของ Boundary นะครับ แล้วก็การใช้ Parametric Model นะครับ แล้วก็คำสั่ง Modeling พวก Extrude ต่างๆนะครับ แล้วก็คำสั่ง Solid Editing นะครับ ง่ายๆในการสร้าง Object แบบนี้นะครับ ภายในระยะเวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นด้วยการสร้างโปรไฟล์ 2D ไว้สำหรับขึ้นโมเดล 2D ตามที่ผมนำเสนอในเบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับ ก็อันดับแรกมาเปลี่ยน Workspace Switching ก่อนนะครับ ให้อยู่ที่ 3D Modeling นะครับ เพื่อจะเรียกใช้เครื่องมือ 3D ต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วในไฟล์นะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยน View นะครับ เป็น Top View นะครับ แบบนี้ ทีนี้เรามาเริ่มต้นที่คำสั่ง Rectangle นะครับ ที่ Draw นะครับ ที่นี่ คลิก Rectangle นะครับ จากนั้นผมก็จะกำหนดจุดอยู่ที่ตำแหน่งจุด00ของ drawing นะครับโดยการพิมพ์ 0 0 0 นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ตัวเลือกในการสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ ผมก็เลือกใช้เป็น dimension นะครับ แล้วก็ dimension แรกในแกน x นะครับ ก็เท่ากับ 160 นะครับ dimension ต่อมาในแกน y นะครับ เท่ากับ 60 โอเค ผมได้ dimension นี้มาแล้วนะครับ คือสี่เหลี่ยม คลิกซ้ายแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็มาใช้คำสั่งวงกลมนะครับ โดยการพิมพ์ C Enter หรือไม่ก็ใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับคำสั่งวงกลม Circle นะครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับ คลิกไปนะครับ แล้วก็ radius กำหนดเท่ากับ 20 นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราใช้คำสั่ง L นะครับ เลือกที่ L นะครับ แล้วก็มาที่ middle point ที่นี่นะครับ ขีดครึ่งมาแบบนี้นะครับ เพื่อแบ่งครึ่ง เพราะเราไม่จำเป็นต้องวาดทั้งสองด้านนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้คำสั่ง mirror ในการสร้างโมเดลที่หน้าตาคล้ายคลึงกันนะครับ จากนั้นนะครับใช้คำสั่ง trim นะครับ จะอยู่ที่นี่นะครับคำสั่ง trim คลิกที่ trim นะครับ จากนั้นเลือกที่แกนที่ trim จากนั้นคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกกวาด object มาด้านนี้ออกไปนะครับ คลิกขวา enter อีกครั้งหนึ่ง ส่วนตรงนี้นะครับ ก็อาจจะใช้คำสั่ง trim เหมือนกันนะครับ ก็เลือก trim นะครับ แล้วกด space bar หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คลิกนะครับ ก็จะหายไปเหมือนกัน ตรงนี้ก็ด้วยนะครับ ลบไปนะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับ ให้เรามาที่ view อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเปลี่ยน view นะครับ เปลี่ยน view เป็น Southwest Isometric นะครับ ทีนี้ก็ใช้คำสั่ง extrude นะครับ ที่ modeling นะครับ ที่นี่ พอ drop down ลงมานะครับ ก็จะมีคำสั่ง extrude แบบนี้นะครับ แล้วมี loft ต่างๆ เดี๋ยวใช้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวจะสอนไปเรื่อยนะครับ เลือก extrude นะครับ แล้วก็ select ที่ object นะครับ ถ้าเกิดแบบนี้นะครับ คือถ้า extrude มาเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเป็น surface นะครับ จะมาเป็นเส้นเดียว เพราะฉะนั้นในการที่ทำเป็นก้อน solid เราต้องใช้คำสั่ง region ก่อนนะครับ หรือคำสั่ง boundary ก็ได้ ทีนี้คำสั่งใน AutoCAD ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมหาไอคอนไม่เจอนะครับ ผมเป็น CAD รุ่นเก่า ผมถนัดพิมพ์มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้คำสั่ง region ว่า reg นะครับ ซึ่งเป็น 3 คำแรก โอเค เจอคำสั่ง region แล้วนะครับ จากนั้นครอบ object ทั้งหมดนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วคลิกขวานะครับ ปรากฏว่าเส้น boundary เขาต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ที่ Custom View Style นะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนมาเป็นเฉดนะครับ ปรากฏว่าจะเป็นพื้นหนาๆแบบนี้ละนะครับ ทีนี้เขามีก็คือมีพื้นที่สำหรับ extrude นะครับ ทีนี้ก็เลือกใช้คำสั่ง extrude ครับ จากนั้นคลิกซ้ายที่ region นี้นะครับ แล้วคลิกขวานะครับ เลือก enter นะครับ เขาจะยืดขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นนะครับ ให้ความสูงเนี่ยเท่ากับ 20 นะครับ โอเค ความสูงเท่ากับ 20 แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็กด Ctrl 1 นะครับ เพื่อเรียกคำสั่ง property ขึ้นมา จากนั้น select ที่ตัว solid model นะครับ แล้วเปลี่ยนสีครับ เป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนถัดไปนะครับ ก็จะสร้างรูเจาะภายในนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาใช้ cylinder ที่นี่เลย ซึ่งจะเป็น parametric shape นะครับ ซึ่งสามารถปรับขนาดได้ เราก็จะได้ไม่ต้องสร้าง boundary เมื่อสักครู่นะครับ ทีนี้เลือกที่ cylinder นะครับ แล้วก็มาที่ตำแหน่งตรงกลางวงกลมตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเข้าไปแล้วไม่เห็นนะครับ ให้เรากด Shift และคลิกขวานะครับ เลือก Center นะครับ โอเค เลือก Center แล้วนะครับ ทีนี้จะมีวงกลมเกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ลองเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูจากนั้นนะครับ ก็ผมให้ค่าวงกลมเนี่ยเท่ากับ 10 นะฮะ จากนั้นผมก็ให้ค่าของ radius นะครับ radius ที่ปรากฏขึ้นเท่ากับ 10 นะครับ นั่นก็คือรูเจาะตัวนี้เท่ากับ diameter 20 นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ extrude ลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาตัดโมเดลนะครับ โดยการใช้คำสั่ง subtract นะครับ ที่นี่นะครับ จะเป็น solid subtract ที่นี่ ให้คลิกที่คำสั่ง subtract นะครับ จากนั้นเลือกโมเดลก่อนนะครับ ตัวโมเดลนะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ ทีนี้เลือกวัตถุที่จะนำมาตัดนะครับ คือ cylinder ตัวนี้ให้คลิกที่ cylinder นะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ ก็จะตัดรูวัตถุได้แบบนี้แหละครับ